อิติ่ิสองพระวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจาราสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตะโลปุริสธรรมะสารติสัตถาเทวมนุษสานังพุทโธะคะวาติสวาคโตพคะกวะตาธโมสันติิโกกาลิโกเอหิปสิโก โอปานิโกปัจจปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยติทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตปุริปุริปุริปุอัตปุริปุรุขัลาเอสะพักะวะโตสาวะกะสังโคอาหูเนยโย kết đăng lô các sát ti chín đa minh yang yàng mandang ya sang tha sang go nang upa santi si ne hang mata pi ta wa o la hang โอตันเจมาลาชาตะวังมังโอสตุโนทีปังกาเลเทวสุโผสิทธิกินจิเทวเยสสโคปชังทันสมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตังส ทิลาพังชนะนเยมณีจินดาปิยังจะท่นังสเพชนะพระหูชนะปิยัคมะมะสักกันตะวะ ติวานุสานังพุทธเตเชนะโสทินานาส,นตตตาส,าาสัตุตปตะวาสเพทุขาวุปสัมัตเตสักันตวาธรรมะละตนังโอสะทังทธัมมะ เฌนะโสทิณานัสันตุปัทเทวีปัทวาสเพปยาหูปะสะเมโตเตการสักสักตะวาสังคตาลมังสังคตาลนังโอสะทัง อุตมังวะลังอาหูเนยยังปาหูเนยยังสังคเตสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปตวสัสเพโลคาปูวะสเมตุ